เออสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบารถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจเบารถไถกลานครับผม เอา คลิปนี้อยู่กับ วัยรุ่นรอบตัด วัยรุ่นตากการพืชผล Kubota L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ้ย ปรับที่นาปรับที่นาคือเก่า ดันสองถอยหลังสาม มัมเป็นมัมจวดเป็นจวดครับ ต้นไม้ใหญ่ลงไปแล้ว มา โอ้ย ดินเต็มใบรอบตัดเสย ล่องมึงเสร็จแล้ว เอ้ย สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีสี่สูบเลี้ยงเสียงหวานห้าสิบพลังม้า เกียร์แปดคูณแปดครับ เกียร์หลักสี่เกียร์ เกียร์รองสองเกียร์เตากระต่าย low high เกียร์เปลี่ยนทิศทาง เป็นเกียร์ shuttle ครับ หรือว่า เกียร์เดินหน้าถอยดาก เป็นเกียร์ shuttle สามารถ โย่ขั้นเกียร์ก่อนรถจอดได้ รอบตัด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  มาพร้อมกับกล้องกิเลียนจานดาวเทียม จำนวนห้าอันโอ้โห อัดกอง อัดกอง เออ ใบมีดดันดินหน้านี่เมตร แปดสิบหกโดยประมาณ ถอยหลังไฮสามด้วยความเร็วเสียง บักกิ้งนานี่เป็นสิบแปด โอ้ยแปดขีดสิบแปดสนอก บักกิ้งดากนี่เป็นสิบสาม จุดสี่ ขอบ ยี่สิบหก แถมเวทมาทางละก้อนครับ ก้อนละ ราวๆยี่สิบห้ากิโลกรัม เวทสีน้ำเงิน กระจังหน้าสีน้ำเงิน คนขับวัยรุ่นวัยจับวัยเก๋า วัยกำลังหาววัยกำลังเฮ็ดเวียก วัยกำลังอยากได้เมีย เดินหน้าสองถอยหลังสามว่าเป็นคนเมาเหล้า ระบบท่อไอเสียคอลั่นคอลั่นไม่มีพัก เฮ็ดเวียกเบิดมือครับ อ่ะโอ้ยจัมโบ้มา หันลุมลุม เออตัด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  เต็มสูบไหมล่ะจ๊ะ เต็มสูบไหมจ๊ะ อัดกอง นี่ โอ้ยเอาที่ล่ะ ไม่ต้องถามถึง อ่ะ แรงไม่แรง เบิ่งเอาเองครับ สุดยอด ให้ว่าเสียงบ่ได้โหลดครับพี่น้องครับ อัด เต็มใบเต็มกล้องนี่รอบตัดเสยเนาะ นี่ นี่ เออเอ้ย คักคักพี่น้องครับผม เอา เพิ่นมีซ่องทางต่อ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 ตอกแตกความเด้ ชื่อว่าอ่าสจ รถไถซิ่งว่าซั่น ฝากเข้าไปเบิ่งไปแย่งครับ แนมนำบ่ทัน เอา คนขับน่าสิหิวข้าวหิวน้ำแล้วบ่ ตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้วครับ อื้อกดเลย จวดจัดฟาดเงาคือเก่าคือเดิมนะครับ สำหรับเจ้า Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดพลัง เอช พี โอ้บ่แมน พลังดีทีดอก วัน เอช พี คนละขั้นครับ เอาสำหรับใครว่า แอล ห้าสิบ มันไม่แรงว่าท่านเอามาให้ไว้รุ่นทีมงานทางนี้เฮ็ดเบิ้งว่าท่านแล้วว่าท่าน ให้ว่า ติดลมอยู่กับรอบตัดเนาะ โอ้ประเภทว่าเมียจมนี่บ่ได้ยินนะเมื่อหอดเฮือน เอาเจอกันใหม่ คลิปรุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม